โอ้ยคันเนื้อคันตัวโว้ยอยากโดนนวดเฮ้ยไอหัวเบคอนมานี่ดิว่างไหมช่วยถีบไปหน่อยพี่อยากเจ็บตัวว่ะขอแรงๆเลยนะถ้าพี่ไม่เจ็บเองจะเป็นคนเจ็บตัวแทนพร้อมไหมหนุ่มน้อยถ้าพี่นับสามถีบยอดหน้าพี่เลยนะโอเค สาม กระจอกว่ะทำได้แค่นี้เองเหรอฮะขออะไรที่มันรุนแรงกว่านี้ดิจะเอาแบบรุนแรงจริงๆเลยเหรอพี่ใช่จัดมาเลยน้องพี่ขอแรงๆโอเคงั้นพี่รอตรงนี้แป๊บหนึ่งได้เลย ได้ <laughs> คุณคิดว่าสิ่งที่ผมทำไปตะกี้เป็นเรื่องที่โง่เขลาสินะไม่ใช่ ผมตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองเจ็บปวดต่างหากขอแนะนำให้คุณนั้นรู้จักกับเกมเกมนี้ Pain Simulator ผมไม่ได้เล่นเกมแนว Simulator มานานแต่เกม Simulator เกมนี้จะเปลี่ยนความเจ็บปวดของคุณให้กลายเป็นเงินได้นั่นหมายความว่าพวกแกโดนฉันหลอกใช้ทุกครั้งที่พวกแกทำร้ายฉันฉันได้เงิน <laughs> เจ็บซี่โครงเชอะไอพวกนั้นรู้ทันซะแล้วผมไม่มีทางเลือกนะครับนอกจากใช้ค้อนทุบหัวตัวเอง โป๊ะ <laughs> เนี่ยไอเหรียญนี่มันคือเหรียญอะไรเหรียญแห่งความเจ็บปวดเหรอ เป็นเหรียญ ouch คุณผู้ชมอืมนี่ไงล่ะเดี๋ยวทำไมมันค่อนข้างจะรุนแรงเลยวะไม่เป็นไรนะครับนี่เป็นการสร้างความเจ็บปวดเลเวลหนึ่งคุณผู้ชมโดยการใช้ค้อนพลาสติกทุบหัวตัวเองอย่างรุนแรงและกูนั้นจะสมองเสื่อมในอีกเร็วๆนี้แต่จริงๆมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเพราะนี่เป็นเพียงแค่ค้อนพลาสติก guys แล้วนี่อะไรเนี่ยค้อนยักษ์กระโดดโหม่ง <laughs> โอ้ว้าวได้สามเลยเหรอในขออีกทีหนึ่งโอ้โหโอ้ my god อย่างนี้ดิกูชอบเลย แป๊บนึงต้องกระโดดโหม่งใส่ใช่ไหมอืมหน้าขมำพื้นผมสามารถเอาความเจ็บปวดนี่ไปขายตรงไหนได้บ้างวะเออ นี่มีบอสด้วยเหรอเนี่ยมันบอสอะไรอ่ะ คุณผู้ชมกด E ต่อสู้เลยลูกฟุตบอล นะครับ เตะมาเลย อะไรวะเนี่ยทำไมกูต้องกดด้วยอ่ะคุณผู้ชม มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยเวลาจะหมดเว้ย
Oh shit.
อย่านะ ออกออกอ่ะออกออก Dead. โอเคความเจ็บปวดของเรายังน้อยเกินไปคุณผู้ชมเราไม่สามารถที่จะแบบแบกรับความเจ็บปวดที่มาหือมาขนาดนั้นได้การโดนลูกบอลเตะอัดใส่สำหรับผมแล้วมันถือว่าเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องฝึกความเจ็บปวดของเราก่อนรอก่อนนะเจ้าลูกบอลเดี๋ยวมึงเจอกู โป๊กโป๊กโป๊กเอาเว้ยสร้างความเจ็บปวดกูมาแล้ว คือคุณสามารถหาเงินได้จากการที่เอ่อเอาชนะบอสใช่ไหมเพราะตะกี้ผมเห็นถ้าเราชนะบอสได้เนี่ยเราครับผมจะได้สามสิบเหรียญ เรียบร้อย มาเลยโอ้โอ้เอาเอาเอา yes yes oh my god อย่างนี้ดิวะเฮ้ยชอบว่ะเกมนี้แม่งกวนส้นตีนไป <laughs> ผมชอบนะเกมนี้กวนมากๆเลยนี่อะไรเนี่ย item โอเค นี่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมได้ไฟอุ่นๆมา เอามาทำหอกไว้เนี่ยไฟอุ่นๆได้โอ pickaxe มาด้วย เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันนั้นช่วยอะไร สิบห้าวิ cooldown what the มันคือเอี้ยงอะโอ pickaxe ว้าว oh my lord ไฟอุ่นๆอ๋อโอเคมันช่วยแบบเป็นตัวเลือกนะครับในการสร้างความเจ็บปวดไว้ ว้าวอู้น่าสั่นเลยเฮ้ยแม่งเกมดีว่ะทำไปเล่นไปอย่างนี้ผมต้องเติมนะครับซื้อ pain คูณสองนะครับความเจ็บปวดไม่ใช่มันไม่ใช่สิทนความเจ็บปวดคูณสอง บาดเจ็บคูณสองแล้วก็ซื้อ วี ไอ พี ด้วย Robux กูจะหมดอีกแล้วเนี่ยแม่งต้องเติมอีกแล้วไหนดูดิ ว้าวโอ้ทุบหัวทีหนึ่งบวกสามอย่างนั้นเหรอเจอไฟอุ่นๆลนเข้าไป เจอโอ pickaxe อืมโอเคเฮ้ยผมสามารถเปลี่ยนคอร์สอันใหม่ได้ด้วยเหรอวะเพแปดสิบโอ้ โอเค ผมได้คอร์สอันใหม่มาละและนี่มึงให้กูซื้อสัตว์เลี้ยงเฮ้ยเกมนี้แม่งหลากหลายจริงๆคุณผู้ชม ซื้อสัตว์เลี้ยงก็ได้ว่ะเปิดสามตัวไปเลยนะครับสามตัวไปเลยผมได้คาปิบาร่ามาด้วยได้หนูเฮ้ยคาปิบาร่านี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้อยู่นะ เอาอีกหนึ่งอันผมก็ได้หนูมา ดูก่อนเกมนี้ใส่สัตว์เลี้ยงได้สูงสุดกี่ตัวสามตัวนะครับผมจะทำการใส่หนู แล้วก็คาปิบาร่ามันเพิ่มอะไรผมอยากรู้คูณสี่เหรอ เฮ้ย are you kidding me อู้เพิ่มโคตรเยอะเลย ดูดิ ผมแม่งทุบหัวแป๊บเดียวอะคุณผู้ชม ความเจ็บปวดได้โคตรเยอะเลยอะเปิดสามเลย ขอเอา ที เอ็น ที stack มา stick กูขอโทษ stack พี่มันใส่นี่โอเค เดี๋ยวดูอู้ โอเคบวกเยอะบวกเยอะบวกเยอะมาก
Nice.
รู้อะไรป่ะผมพร้อมที่จะไปต่อสู้กับบอส อันนี้ผมต้องทนกับอะไรวะ ฮึบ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  easy ป้องกันอืม มันคืออะไรอ่ะ What? ปั๊มน้ำระเบิดใส่หน้ากูเหรอผมไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยตรงนี้สัตว์เลี้ยง ผมสามารถได้รถมาฟรีๆไหมเออ เออกูเกือบไปแล้ว ปลดล็อกที่ต่อไปโอ้โหตรงนี้รถชนว่ะมา ป้าบโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเจ็บปวดใช้ได้อยู่นะ เอาละ ที เอ็น ที มาด้วยปึ้มเจ็บปวดหลายต่อคุณผู้ชมตรงนี้เป็นบอสใช่ไหม ผมว่าง่ายเอาละ เอาตัวนี้ คิดว่าไหวไหมเฮ้ย ชิบหายแล้วกูไม่ไหว คุณผู้ชมกูรับไม่ได้กับการโดนรถชน โอ้ไม่นะ ลาก่อนชีวิตตัวเอง ลาก่อนกูขับไปอืมอืม <laughs> ตายเลยโอ้ โอ้โอ้ตายเออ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 จะปวดอ่าขออีกทีหนึ่งอ้อออก สุดยอดไปเลย สุดยอดมากอ่ะ มามามาคราวนี้กูพร้อมคราวนี้กูพร้อม Easy game Easy life จัดมาไอ้หนุ่ม ผมอะทนได้แล้วเว้ย Jackass โอ้อา แม่งรอดได้แป๊บนะผมขออนุญาตไปซื้อสัตว์เลี้ยงตัวอื่นทำไมมันเปิดได้แค่หนึ่งตัววะ เปิดสามตัวไม่ได้เหรอนี่หมูมาว่ะ มันมีแต่หมูเหรอ ทำไมบรอ ซื้อเลย Hot Flame ไฟที่แบบร้อนกว่าเดิม Hot Flame เอ๊ะไหนดู Hot Flame โอ้ยร้อนอ่ะมีแค่นี้เหรอ ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เลยคุณผู้ชม Hot Flame Holy smoke นี่มันอะไรวะเนี่ย ไข่ราคาแพงโอเคเดี๋ยวผมค่อยมาซื้อนะครับกับไข่ราคาแพงแต่ผมมองว่าเกมเกมนี้คุณจำเป็นที่จะต้องเอ่อซื้ออันนี้นะครับ ที่ใส่สัตว์เลี้ยงแบบเยอะกว่าเดิม
Okay.
เปิดทีหกฟอง ปั๊มได้วัวมาเพียบเลยอย่างนี้ผมสามารถที่จะรวมร่างน้องหมูได้ไหมโอเคมันรวมได้กลายเป็นหมูคูณแปดกด equip best โอ้โหคราวเนี้ยมึงตบทีนึงด้วยป้าบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เค โอเคผมว่าผมพร้อมละ กับบอสตัวล่าสุดของเรา มา คราวนี้แหละสบาย สบาย มาเลย ผมจะแบกรับความเจ็บปวด นี้ไว้เอง มา เฮ้ยโอ้ เราอึดขนาดนั้นเลยเหรอวะผมอยากเห็นแบบภาพตัวเองโดนรถชนว่ะเอาแบบตอนที่เรานั้นกันไม่อยู่อ่ะผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมันจะฮาไหม <laughs> เอา ระเบิดอีกที <laughs> ปลดล็อกที่ต่อไปเลยผมว่าผมพร้อมคุณผู้ชมผมว่าผมนั้นพร้อมมากๆกับที่ต่อไปมี Final Boss ด้วยนะ และนี่คือโอ้โอ้ ว้าวโอ้ Final Boss มันคืออะไรอ่ะ ต้องใช้โอ้โหเป็นแสนเลยเหรอ เดี๋ยวลองดูผมจะทำการเปิด auto click อืม จิบหายแล้ว ไม่ขยับเลย นี่มันแย่มากคุณผู้ชม ตัวฉันปะทะเครื่องบิน เอา เอาละเดี๋ยวผมจะลองซื้ออันนี้ดูคุณผู้ชมไอเทมใหม่อ้าวเดี๋ยวตะกี้อะไรโจมตีกูผมได้ firework มานะครับพลุเหรอ อุ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นใครเรียกฮอมาโจมตีกูวะแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับคือมันช่วยเพิ่ม damage ให้กับเราเนี่ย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 ดูดิดูดิ <laughs> จู่ๆมันแม่งมาโจมตีกูเฉยเลยอะเอาล่ะผมจะเอา ที เอ็น ที ออกนะครับแล้วเราก็จะใส่ firework ไป ฮึบวู้ ฮะแค่นี้ แค่นี้เหรอเดี๋ยวผมจะพุ่งตัวนะครับไปหาหอสวิง เป็นไงล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าโอ้ my lord รู้ไหมว่านี่คือเวลาอะไรเวลา pay to win ยังไงล่ะเจ้าพวกเด็กน้อย ซื้อไปเลยหนึ่งฟอง แค่ฟองเดียวก็น่าจะเกินทนโอ้ ถือว่าเด็ดไหมวะไม่เด็ด นะครับโคตรไม่เด็ดโอ้โอ้โหอย่างนี้กูไม่ต้องเล่นแล้วก็ได้นะทุบหนึ่งทีกูบวกเป็นแสนเลยอย่างนี้ผมเอาชนะได้แบบสบายๆเลยดิ จริงไหม ฮึบ สบายมากเลยพี่ ผมเติมมามาเลยเครื่องบินยักษ์เหรอ อืมเป็นไง ระเบิดไปดีหนุ่มน้อยอ่ะไปที่ต่อไปได้เลยโอ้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 ย ชอบเครื่องบินมึงต้องการอะไรจากกูวะเอาล่ะผมไปยัง Fantasy World นะครับ teleport ไปเลย ได้เวลาเปลี่ยนค้อนใหม่แล้วด้วยเงินไม่พอโอเค Oh my gosh what is that มึงจะใช้ ขวานนี่จามหัวกูเหรออะจามหัวโอ้ ได้มาหนึ่งล้านเลยเจ๋งว่ะโอ้ แป๊บนึงนะนี่ใช่ความอดทนเท่าไหร่เจ็ดแสนเหรอเว้ยสบายจำลองการตกนะครับจากหอคอยเว้ย ผมนั้นสบายมากแล้ว ดู โชว์วิธีการกระโดดเออเป้งเป็นยังไงล่ะไม่ตายคุณผู้ชม สุดยอด ได้มาเลยห้าหมื่นเดี๋ยวเราจะมาดูตอนสภาพ เวลาเราเฟลกันดีกว่า กระโดดสวนท่านบอม จากเชือกเส้นที่สามไม่ใช่จากปราสาท ป้าบ คือไอเทมที่ผมได้มันโคตรโกงเลยอะคุณผู้ชม ถือว่าโกงมากเลยนะ My Shock คือแบบโดนไฟฟ้าช็อตแบบอ่อนๆงี้เหรอวะ Training Sword เดี๋ยวลองการฝึกดาบ ฟึบ ตัดคอกูเลยได้อยู่โดนไฟฟ้าช็อตแบบอ่อนๆอืมแค่นี้เหรอ นี่คืออะไรวะเนี่ย ตกตึกเหมือนกันเหรอ ฮึบ ผมว่าเราไหว สามล้านห้านะครับ โอ้ไม่โอ้โห มันเอาอันนี้มาชนเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูตอน mission fail ด้วย อยากรู้เป็นยังไง <laughs> ตายเลยอ๋อ ที่ต่อไปอย่างนั้นหรอ จัดไปโลดเลย นี่ไอเทมใหม่ อันนี้ความอดทนสิบห้าล้านอย่างนั้นเหรอเจ็ดสิบล้านอย่างนั้นเหรอ ขอโทษจริงๆไม่เกินก็ได้กูฟาร์มแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวผมดูหน่อยนี่คืออะไรวะ ฮึบ ผมไหวคุณผู้ชมผมไหว มันคือโอ้โว้โอ้โอ้โอ้ my lord เอาว่าร่างกายผมทำมาจากเหล็ก เดี๋ยวมาดูตอน mission fail ด้วย <laughs> เป็นคนทุเรศ สถานที่ต่อไปใช้เงินสิบสี่ล้าน ปลดล็อกแล้วโอ้โห ของเล่นใหม่นี่คืออะไรอ่ะเราจะต้อง ถูกมันยิงเหรอ ไม่ยิงกูด้วยนะแล้วนี่ล่ะออก คอกูอืมขอดู Final Boss หน่อย นะ สามร้อยกว่าล้านแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆผมบอกเลยแป๊บเดียวเนี่ยดูดิ ผมแม่งเอาค้อนทุบหัวตัวเองนะครับบวกกับการเดินเข้าตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหม สามร้อยล้านแล้วเนี่ย สบายสู้เลย ผมว่าผม ไหว เฮ้ยทำไมตัวกูนอนวะ ตัวเรามันทำอะไรอ่ะทำไมตัวกูนอนอ่ะ ฮึบ มันจะเด้งเอาเหรอ วิ โอ้โหโคตรไม่เจ็บปวดอ่ะ โอเคผ่านนะครับไปยัง Island World เลย อ่ะ เย้ ปลาหมึกสุด funny อย่างนั้นเหรองั้นผมขอค้างเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าผมเล่นมาเลยเวลาแล้วคุณผู้ชมนี่เป็นเกมแนว simulator ที่ดีมากๆสร้างสรรค์มากๆนะครับอยากให้คุณนั้นลองมาเล่นดูสนุกสนุกสนุกมาก